ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม BMW นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ไอ รหัสตัวถังคือ เอฟ ยี่สิบ Series หนึ่ง นะครับ ได้ครับบริการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปคที่ดีที่สุดในตลาดเป็น แอล จี Certified นะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องของ BLAUPUNKT นะครับ การติดตั้งการใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน BMW นะครับ Series หนึ่ง รหัสตัวถังคือ เอฟ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมก็นำรถออกมานอกสถานที่อีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อมา test การใช้งานนะครับ คุณภาพของจอนะครับ กันให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าตัวสเปคที่เรานำเข้าเนี่ยคำว่า แอล จี Certified ตัว ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู ตัว Qualcomm เนี่ยหรือว่าเป็นอยู่ในหมวดของ ซี พี ยู X เนี่ยมันเป็นแบบไหนการทำงานเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ แตกต่างจากคนอื่นเขาอย่างไรนะครับหน้า Original เดิมโรงงานจะปรากฏขึ้นมาตามปกตินะครับ ฟีเจอร์ทุกอย่างใช้งานได้อยู่นะครับ ผ่านตัวระบบ iDrive เดิมได้เลยนะครับ ข้อมูลตัวรถขึ้นทั้งหมด งานที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยต้องตรงระบบนะครับ ไม่ตัดสายนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างของตัวรถใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ที่ทุกวันนี้เราทำงานกันอยู่นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเราต้องการจะเข้าหน้าใหม่นะครับ จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ จอเดิมเนี่ยมีเพียงขนาดเพียงแค่ หกจุดห้า นะครับ สิ่งที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็น สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งเป็นไซส์ที่จริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะแนะนำให้ใส่เป็นไซส์นี้นะครับ ถามว่ามันมีใหญ่กว่านี้ไหมมีครับ หนึ่ง สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือ เห็นไหมครับ สิบ นิ้วเนี่ยมันชนขอบหมดละ แล้วสองเนี่ยการที่จอมันตั้งอยู่ตรงเนี้ยแค่เราแค่เราใส่ สิบ นิ้วเนี่ยนะครับอ่าดู ระหว่างกระจกมองหลังกับขอบจอด้านบนมันเหลือพื้นที่แค่นี้เองนะครับ ถ้าเราใส่ใหญ่กว่านี้ตรงนี้เราก็จะหดลงแคบลง เพราะฉะนั้นเนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่ความเห็นส่วนตัวเลย ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับ ซีรีส์หนึ่งนะครับ เอฟ ยี่สิบ นะครับ จี ยู ไอ ตัวนี้เนี่ยเป็น จี ยู ไอ ที่อยู่ใน บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆทั้งหมดละ ไอ เจ็ด นะครับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะครับ เป็นภาษาของ บี เอ็ม เขาจะเรียกว่าเป็น เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เอท นะครับอ่ะพอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้เห็นคือ เห็นไหมครับว่าภาพมันไม่สะท้อนแดดตอน สิบเอ็ดโมงนะครับนี่ ไม่จะมุมมุมไหนก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมฮะ ภาพมันไม่สะท้อนเลย แล้วสียังสดอยู่กลางแดดนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ขึ้นรถนะครับ ควรออนไลน์ได้เลย ไม่มานั่งหยิบมือถือ ไม่มานั่งเชื่อม Apple CarPlay MirrorLink whatever อะไรก็แล้วแต่อีกต่อไปละนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าท่านยังยึดติดกับระบบเดิมๆ รองรับหมดนะครับ เอ่อ ในส่วนตรงนี้จะมี Google Map ครับ มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ผมจะรีวิวไปโดยเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยที่อยู่ในโมเดลตัวใหม่เนี่ย ผมทำให้เห็นหลายๆคันละนะครับ มีแดชบอร์ดนะครับ มาตรวัดดิจิตอลนะครับ เร่งเครื่อง รอบเครื่องขึ้นนะครับ มี Music เอช ดี Video นะครับ จะมี ยู เอส บี Cable นะครับ เพื่อให้ท่านสามารถเอาไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอเข้าไปเชื่อมต่อ แล้วก็ให้เล่นผ่านจอตัวนี้ได้เลยนะครับ Netflix เข้าได้จริงๆนะครับ นี่ให้เห็นเลย ภาพชัดไหมครับ สี สีสดนะครับ น้ำเงินน้ำเงินสด แดงแดงสดนะครับ เหลืองเหลืองสดนะครับ มี Equalizer สำเร็จรูปนะครับ มีดูทีวีออนไลน์นะครับ ผ่าน เอ ไอ เอส Play เลือก Live ที วี Channel จะขึ้นมาทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับ เราก็เลือกเอา สมมุติผมเลือกช่อง สาม สาม เอช ดี นะครับ จะเป็นช่อง สามสิบสาม เนี่ยครับ ขยายได้ หรือต้องการให้เป็นสเกลจริงทำได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการดูทีวีออนไลน์นะครับ เอ่อ JOOX Spotify พวกนี้เนี่ย แสดงตัวตน Sign in Account เล่นได้เลย อ่ะ กลับมาดู YouTube ครับเนี่ยครับ ภาพสวยไหม เดี๋ยวลองดูครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ
เซลลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดีลเด็ดโดนใจ
เนี่ยครับ ลองดูสวยไหมครับ ภาพ ให้ดูกันกลางแดดเลยนะครับ เนี่ยครับ เอ่อ แบ่งสกรีนได้นะครับ สมมุติเราต้องการให้ Google Map โชว์คู่กันกับ YouTube นะครับ ฝั่งนี้สมมุติต้องการไปที่นี่
Head north.
ฝั่งนี้ต้องการจะเล่นคลิปนะครับ ทำได้เนี่ยครับ หลีกเลี่ยงรถติดให้เราด้วยนะ
There's five-minute congestion in eight hundred meters.
ครับ
You are on the fastest route. You should reach your destination by eleven fifty-nine.
เขาก็จะตัดเสียงแล้วพูดออกมา แล้วตัวนี้พอพูดเสร็จปุ๊บ วิดีโอคลิปก็ทำงานต่อในเรื่องระบบเสียงนะครับ เนี่ยครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าภาพสวยใช้งานได้จริง แบ่งสองจอไม่มีกระตุกนะครับ ไม่ต้องการก็เลือกออกนะครับ ให้เหลือในสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับ ฟึบ นะครับ ดูคลิปต่อไป สีแดง นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ ถัดมานะครับ เข้าเกียร์ถอย ภาพกล้องขึ้น นะครับ หักพวงมาลัย เส้นหักเลี้ยวตามนะครับ พี ที ซี Sensor ทำงานนะครับ คืนเกียร์ D N P สักพักหนึ่งภาพก็จะตัดกลับขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับ เอ่อ อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมก็คร่าวๆนะครับ ที่เป็นฟีเจอร์หลักๆสำคัญสำคัญก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย ที่เวลาผมเข้ามาอยู่ในรถจนถึงตอนนี้ ผมทำ ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยรันยาวหมด เกือบ แปดเก้า นาทีตรงนี้เนี่ย อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นเลยว่ามันเล่นแล้วตามนิ้ว ไม่มีมานั่งจิ้มแล้วหมุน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 หรือค้างแล้วต้องมานั่งเปิดแอปปิดแอปเปิดใหม่ไม่มีนะครับ ก็การใช้งานของเจ้าตัวจอ Android ตรงรุ่น สเปคที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ